ญาติแหแล้วครับ โอ้ยไผ่โอ้ย เอาแล้ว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  เฮ้ยเหมือน หรอปะ
จมแล้ว
โอ้ยใหญ่กว่าคนเหมือนพี่น้องบ่ ซ่อนแหซ่อนแห นี่ เอาแล้วพี่น้องสามลุ่มนะครับ สามลุ่มหนึ่ง โอ้ เอา รุ่นรุ่นรุ่นพี่น้องรุ่น เสียนสิมีคือสิตัวกันกับงานนี้ละ ก็ต้องถือโอกาสสวัสดีนะครับพี่น้องป้องไป ได้เราไปยังนี่ โอ้ยปลาอย่าง ปลา ปลาคว้าไปยังนี่ ปลาพันลมอุ้มเอาไก่บ้านไก่บ้าน โอ้ย โคตรโห บักใหญ่เลยครับพี่น้อง มันพันแห เอาเขาล็อกแนวใส่เฮาเดี๋ยวบัด พาพี่พาน้องกินปลาขอนครับมื้อนี้ มันว่าขอนเด้อเธอเด้อกับเบิ่งเอาพุ่นกว้างขวางครับพี่น้อง กว้างขวางครับ มาลุ้นมาชมน้ำกันครับพี่น้องผม กินข้าวปลากันปีมื้อนี้ โดนๆครับ ตั้งแต่ปีกายนี่แหละบ่ทันได้ตึกแหอีกจักเทื่ออยู่ตกมาปีนี้ยาวแล้วครับ มันแห้งมันแล้งครับน้ำขอนนี่จากนะครับพี่น้อง แต่ว่าอยู่ในหม่องที่มีกระชังพุ่นยังเลิกอยู่นะครับพี่น้องผม แต่ว่าเพิ่นได้รุ่นแล้วผ่านหงมัน เอากระสอบมาใส่เอาเด้อ ไปเบิ่งโตมันครับ เอาเบิ่งเพิ่นปลดครับพี่น้องของใหญ่กับปลาคอครับ มันพันแหเขาลุ่มอุ้มลุ่มอุ้มเขา เอาใกล้ความจริงแล้วไปโอ้ย เอาโอ้ย นี่หยังของไทยนั่นอีก แต่นั่นปั้นเพื่อนอยู่หุ่นพี่น้องเอ้ย นี่ทั้ง เอาโชว์บังปอน ว้า เรียบร้อยครับ แต้มแรกพี่น้องผม ไปลุยอีกครับ โอ้ พี่มาแล้ว ว่าตอง แก้ว หลายแต้มแล้วเด้ ในนี่ก็ได้ ปลานิล ปลาตอง อ้อ แหขาดซะเนาะ แหเสียกสองมาสู้กับปลาใหญ่ นี่เต็มจอ เอา เดี๋ยวสิไปนั่งลุ้นนั่งชมนำเด้อบัด งม เฮ้ย สิห้าวอ่ะ อันนี้มองตาโตก็ใส่ไว้พี่น้องผม มองหมานมื้อ แต่ว่าโตอีหลี สังเกตได้ 20 เซนครับพี่น้อง 20 เซนกับ 16 เซน สู้ใส่กันเลยเป็นสองหน้า รุ่นของใหญ่ครับ ตีนสุไปเอา อย่าไปยกมัน มันมองผิวมันบ่ลงไง เอาลุ้นลุ้นลุ้นพี่น้อง ห้ามอยู่ใต้นี่ เออ คือไผ่แท้วะ ตีนบ่เห็น
ตีนเจ้าบ่ตีน
เออ กูดึงมาอยู่ ดึงมาอยู่ ว่ามันปลาบ่แม่น เออ คือจมแท้เนาะมึง เออ เจ้าของเหยียบลงไว้บ่พี่น้อง โอ้ แม่นอีหลี ของเหยียบใส่ตมไว้ เอาบ้าน ถ้าลุ้นถ้าเชียร์มั่งนี่ จอบบ้าน อุ้ย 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 ตกขอน อยู่นั่นละ บักใหญ่มัน เออ มันอยู่ในนี่ละ เห็นมันลอยเข้ามาคักปาน เออ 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 มองคือติงอยู่พุ่น อุ้ย แม่นบ่ โอ้ เกือบ เกือบข่อยแล่นไปงุ้มหมดติ โอ้ หัวคอก็เอา
มันดีนะมันงุ้ม
ทางนี้ว่านรุ่นบักใหญ่ๆ ที่ซูนแห ปลาตองบ่ซูนว่าหั่นว่าทอแขน เอาคือนั่นส่วนเถอะไผเฮา
มันเลยเดี๋ยว
ญาติแหแล้วครับ โอ้ยไผโอ้ย เอาแล้ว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  เฮ้ยเหมือน คนก็ตกหวย เอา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 
นี่ใบยุค่านี่กลมๆเลยเอาจอมใส่นี่
เอ้ย เอาลุ้นกันพี่น้องของแท้มันไผออกมาฮอดพี่แล้วหั่น
แต่ว่าเหียเขาอยู่หุ่นดิเหียขวางอยู่หุ่นดิ เหียจอมเข้ากันหมดละดิ มันจังส่วนเอาแล้วบ่
โอ้โหคือตอดเงา
ว่าบ่ายมันกัน
แม่นี่
ปากมัน
อย่าไปท่วมปะปึงเด้อ
โอ้กุมเอากุมเอา
เบิ่งเร็วเอาเอาเร็วเอาเร็ว
ไอ้ห้องมาเอาผู้
เอาโหมาจับมาจับกูจับคือว่า บ่ได้ดอก มันอยู่ไกลฟังโพดว่าหั่น คุ้มไว้
อุ้มมาอุ้มมา จมแล้วบ่
จมแล้ว
โอ้ยใหญ่กว่าคนพุ่นพี่น้องบ่
อุ้มได้หูอุ้มได้หู
เออ เอาแก้ว
เอาอยู่บ่เนี่ยพอเละพอปูเอาดอก เอาขึ้นไปเบิดก่อนเอาตู้มาเดี๋ยวตุ่มแหให้
โอ้แม่เอามาอุ้มลูกกันเหรอ โอ้อุ้มอุ้มอุ้ม
เอาโอเคเฮากินบ่หมด โอ้ย
ขึ้นบ่ ขึ้นง่าย
เข้าล็อกเข้าล็อกพี่น้องเอ้ยทอแขนนี่บัด เอาบึ้มอุ้ยอุ้ย อย่าให้แหเจ้าของขาดเด้อ โพดโพบักโม่บักแตง
โอ้นี่แหละที่บอกกระโหเป็นแนวนี้แหละ
นี่แหล้ว
ปล่อยแต่ตัวน้อยๆดิ
เออ
แสดงว่า
จักโลเจ้าว่าอุ้มมึง สั่งมึงดู บ่บ่บ่ทำกัน ประมาณ
มันหนักทั้งหัว
เออ
เอาแหออกก่อนซั่น
หกกลัวคนเดียว หกอยู่เดือกกลัว
เอา อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ยงานนี่อิ่มแล้วอิ่มแล้วบาด
อุ้มตัวตัวนึง
เอ้า ครับผม
ซ้ำตัวนั้นอยู่บ่บัว
อุ้ยอุ้ยอุ้มเอาอุ้มขึ้นไป โอ้
น้อยกว่าตัวนั้นอยู่เด้ออ่ะ
โอ้ เออ
น้อยกว่าอยู่ ตัวนั้นใหญ่กว่า
ไปบาดนี่ ขึ้นมาหั่นละเจ้า
ถิ่มลงมาพวก ถิ่มลงมา
โอ้ย บ่ต้องก็ได้ เออ เอาลงมา
ใกล้ๆ ทั้งสูงก็ได้
เอาคนปีนขึ้นไปหาสอบ
อ้าว ปลานิลด้วยแต่ปนเนี่ย เรียบร้อยพี่น้อง มองข่อยคือสิได้กู้ครับงานนี้ เพราะว่าได้โตมันแล้ว ผ่านแล้วนะครับพี่น้อง
แจ๋ว
ผ่านแล้ว ถือว่าแจ๋ว พอจวบว่า จารย์หงจับแต่ของน้อยก็ โอ้ มันได้ปลาค่อใหญ่แล้วเด้มัน แต่ว่าได้ตัวน้อยยามใดปล่อยตัวนั้นเลยแล้ว ใจบุญ ไปครับ กู้มองก่อนเด้อพี่น้อง คราวหนึ่งครับ จับชั่งกิโล จับโชว์เบิ่งดู
โชว์ครับโชว์
พูดน่ะ เอา กล้องคือว่าชัดวะ
ทางไหน
เอาเลย ชั่งเบิ่ง รุ่นน้ำหนัก ปั๊บ อ้าว ออกแม่พูดน้อยๆ นี่
เอาละครับ
เป๊ะๆ
นี่
เอา 5 โลครึ่งนั่นละ
5 โลครึ่ง
เฮ็ดจั่งใดกินวะเฮา
แล้วแต่
บักใหญ่อีกบ่วะ เอาตีนสุเบิ่งไปก่อนตัว ค่อยๆ เอาตีนค้ำๆ ค้ำๆ ไป โอ้ ว่าสิได้กู้มองพี่น้องมัน เอา เดี๋ยวหามันอยู่ บู๊ เห็นลากมองไปพุ่นน่ะ อยู่บ่ โอ้ รอด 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 เอา ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับพี่น้อง มื้อนี้ตึกแห จั่งพบพ้อกันใหม่ครับ สิพาพี่พาน้องไปสร้างกินมื้อนี้ แม่นบ่ นี่คือหมอเก็บปลาครับ แล้วหมอโฮ่ครับ หมอโฮ่ เอาไว้ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง จั่งพบพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม กู้มองกัน